เกกินผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวิลลอ๋อคุณอ๋ณอ,อจิรภารัตนะครับมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้รุนแรงแค่ไหนยังไงฮะก็ตื่นขึ้นมาก็จะมีเสมหะค่ะเสมหะแล้วก็คัดจมูกก็จะหายทางหายใจฟึดๆคล้ายๆแมวอะค่ะ,ะตื่นจะเป็นตอนเช้าตอนเช้าแล้วก็ ปกติชอบชอบทานของเย็นด้วยค่ะอพ uh huh. อทานปุ๊บก,ก็จะมีเสมหะแล้วก็จะแสบคอแสดงว่าแพ้อากาศเย็นหรือเปล่าฮะด้วยค่ะแพ้อากาศเย็นนะฮะมีเสมหะแล้วทํายังไงฮะเป็นเป็นอยู่นานแค่ไหนฮะก็เกือบสิบปีอะค่ะคืะคอคือหลังๆสังเกตเอ๊ะทำไมเป็นเดี๋ยวสามวันดีสี่วันไข้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาเจออากาศเย็นทานของเย็นอยู่ในที่เย็นก็จะเป็นเลยใช่ค่ะก็แสบคอ อ่าฮะแล้ว,ลวมีน้ำมูกมีน้ำมูกมีน้ำมูกจามมีน้ำมูกแล้วถ้าหนักเข้าก็ไม่สบายเลยค่ะก็จะมีเหมือนเป็นเป็นหวัดเลยใช่ขั้นเนื้อขั้นตัวเลยค่ะมีไข้ด้วยใช่เห็นบอกว่ามีก,การอีกอีกอาการหนึ่งก็คือเป็นไข้ทับฤดูใช่ค่ะหมายเผื่อก็เป็นบ่อยรอฮะเป็นทุกเดือนค่ะที่ระยะสี่ห้าปเีเมืมาเนี้ยค่ะเคยไปหาหมอไหมครับตรวจดูไหมว่าร่างกายเราทําไมอ่อนแออย่างนั้น คุณหมอบอกว่าเป็นภูมิแพ้ค่ะภูมิแพ้ใช่แพ้อะไรแพ้อากาศแพ้สิ่งพวกคือปกติเนี่ยถ้าไปหาคุณหมอคุณหมอจะตรวจใช่ไหมอาจารย์ครับว่าค,คุณแพ้อะไรสารอะไรที่เป็นตัวกระตุน้นทําให้คุณมีอาการแพ้มีไปเช็คไหมครัเคยเคยเช็คถึงขนาดที่ขึ้นขึ้นบันไดค่ะแล้วใจเอ๊ะทำไมใจเราสั่นตอนแรกนึกว่าเป็นเป็นโรคหัวใจก็ตรวจเช็คหัวใจอะไรก็ปกติคุณหมอก็เลยว่า อากาศเปลี่ยนถ้าถ้าแบบช่วงอากาศเปลี่ยนหรือเจอกลิ่นเจอควันบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เราเป็นใช่คือถ้าหลีกเลี่ยงซะก็น้อยลงอะค่ะก็น้อยลงแต่ว่าในชีวิตประจำวันเราอยู่ห้องแอร์ใช่ค่ะนอนก็บางทีก็นอนห้องแอร์ใช่ค่ะทำงานในรถก็ต้องเป็นห้องปรับอากาศจะเลี่ยงยังไงฮะก็ก็คือก็ต้องทานยาค่ะ ใช้วิธีทานยาใช่ค่ะทานมากี่ปีแล้วกันก็ทุกครั้งที่เป็นนะคะก็คือปกติก่อนที่จะทานอาหารเสริมตัวนี้ค่ะก็เกือบทุกอาทิตย์อะค่ะเป็นเป็นตลอดแล้วแล้วไอ้เจ้าไข้ทับฤดูกแก้อย่างไงฮะก็ทานยาเหมือนกันคะ่ะก็ต้องทานยาต้องใช้วิธีทานยาเสร็จแล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกครับว่ามันสามารถที่จะช่วยได้บิมสามารถช่วยได้เดิมนี่คุณคุณหนองแนะนํา แลก็ก็ยังก็ยังไม่ไม่ทานนะคะจนทั่งให้พี่สาวให้พี่สาวทานพี่สาวเป็นอะไรครับพี่สาวเขาเจอก้อนเนื้อระหว่างตับกระปอดอะค่ะาระหว่างอะไรนะระหว่างตับกระปอดระหว่างตับกระปอดอมมันอยู่มันอยู่ระหว่างตับกระปอดใช่ใช่ค่ะก็คือเหมือนเป็นเนื้อร้ายค่ะแต่ว่าระยะระยะแรกระยะเริ่มต้นพี่สาวก็ตัดพอตัดทิ้งก็เลยแนะนํา ตัวเองก็คือไปแนะนำพี่สาวทานก่อนอืตัวเองยังไม่ยังไม่นำอะค่ะก็คือแสดงว่ามือศึกษาผลิตภัณฑ์อบิมเพราะว่าพี่สาวตัวเองเป็นเนื้อร้ายใช่่คะเสร็จแล้วยังไงฮะพี่สาวบอกดีขึ้นนะอะไรเงี้ยทีนี้ไม่ได้แล้วตัวเองก็แบบพี่สาวทานอาการขนาดนี้เขายังเขายังดีขึ้นเราก็เลยเราก็เลยลองเริ่มลองดูบ้างใช่ค่ะแสดงว่ารู้อยู่แล้วว่าบิมเนี่ยช่วยเรื่องของภูมิแพ้ได้ใช่ค่ะแต่คือแอนตี้ค่ะยังยังดีกว่าอะไรเงี้ย ทำไมฮะตอนแรกทำไมถึงไม่เชื่อฮะอาจารย์พิเชษไม่น่าเชื่อถือตรงไหนฮะคือเดิมเนี่ยทำงานบริษัทยามาก่อนนะคะก็เลยเป็นค่อนข้างรู้เยอะรู้มากอก็คือยังไม่กล้าใช่ค่ะยังไม่กล้าทดลองเอาไปให้พี่สาวทดลองซะค่ะเป็นหนูทดลองไปก่อนเออเสร็จแล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ทําให้เชื่อว่าเอาละบิมเราใช้ใช้ได้ผลแน่ๆก็เข้าไปดูคลิปอะค่ะของมิสเตอร์หว่งที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย พดูเอ๊ะทำไมแบบแล้วก็ทึ่งอะค่ะก็เลยศึกษามาเรื่อยๆก็เลยศึกษามาเรื่อยใช่ค่ะลองค้นหาเพิ่มเติมค่ะได้คุยกับอาจารย์ก่อนที่จะรับประทานไหมครัไม่ได้คุยอะค่ะไม่ได้คุยเลยจริงๆแล้วอาจารย์ครับช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าทําไมบิมถึงสามารถช่วยได้เอาในกรณีพี่สาวก่อนครับคือจริงๆ ความหลากหลายของอาการที่บิมช่วยอยู่เนี่ยมันสร้างความไม่น่าเชื่อถือสําหรับผลิตภัณฑ์นะครับเหมือนดาบส<ต>องคมน,นะใช่ครับแต่ถ้าเราสามารถอธิบายได้ว่าความหลากหลายของประสิทธิภาพนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไรในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งแน่ละนในการทําตรงนั้นมันต้องมีข้อพิสูจนะ์แล้วถ้าเราพิสูจน์ได้เราอธิบายได้ความน่าเชื่อถือมันจะกลับมาอีกที แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความยากลําบากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมียาอะไรที่ไหนทำครอบจักรวาลได้มากมายขนาดนั้นจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เรากังวลตั้งแต่ต้นแล้วก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันในช่วงที่เราทําผลิตภัณฑ์ออกมาสําหรับรักษาข้อเข่านะครับทำไมคนเป็นโรคกระเพาะก็หายทำไมคนเป็นหวัดก็หายไปด้วยจนกระทั่งเราขันกลับมาสู่สามัญมันอาจจะง่ายมากก็ได้ แคปซูลที่เราทำเนี่ยมันแค่ปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุลครับดังที่ธรรมชาติเขาสร้างมาให้กับเรามาตั้งแต่ต้นทีนี้เราเป็นอะไรไปมันก็เกิดขึ้นจากมันมีอะไรทําให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราไม่สมดุลนะครับแล้วภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั้นอ่ะมันมีประสิทธิภาพสูงมากนะฮะในการดูแลร,ร่างกายประสิทธิภาพสูงก็เพราะาไม่เลือดขาว คือตัวที่ทําหน้าที่ปรับระดับภูมิคุ้มกันครับแล้วมเมล็ดขาวมีจํานวนมากทีเดียว20,000ล้านถึง55,000ล้านเม็ดนะครับแล้วก็ทําหน้าที่ตรงนั้นตลอดเวลาหลายหลายคนพอพูดถึงว่าโอ้ม,มีเมล็ดขาวเยอะแล้วก็แสดงว่ามเมล็ดขาวมีกําลังมากก็ชนะอะไรทุกอย่างงั้นใช่ไหมจริงจริงมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับพอเมล็ดขาวเราปรับระดับภูมิคุ้มกันมันก็มีกลไกการปรับระดับภูมิคุ้มกัน ไม่ใช่ว่าเม็ดเลือดขาวทุกเม็ดทําหน้าที่แบบนั้นเพราะในเม็ดเลือดขาวที่กองทัพที่ิ่งใหญ่สองหมื่นล้านมัดห้าหมื่นล้านพันนเม็ดเนี่ยมันก็แบ่งเป็นเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดแต่ละชนิดนะครับทีนี้เม็ดเลือดขาวที่เราทําให้เราเข้าใจกลไกในการทํางานแล้วก็ปรับระดับคุณภาพชีวิตของเราให้กลับสู่ภาวะปกติได้แล้วทําให้เราคุยกับเม็ดเลือดขาวได้มีเม็ดเลือดขาวอยู่สี่ตัวครับทีเฮลเพืหนึ่ง T ีเฮลเพอสองทีเฮลเสิบเจ็ดแล้วก็ทีเรกูเอเตอร์เม็มดเลือดขาวสี่ตัวเนี้ยมันไม่มีหน้าที่โดยตรงไปจัดการกับอาการผิดปกติในร่างกายหรอกรนะฮะโดยเฉพาะยิ่งกรณีที่มีการแพ้ภูมิตัวเองหรือการติดเชื้อ,อนะฮะแต่มันจะไปกระตุน้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งให้ทําหน้าที่นะครับะะอย่างเช่นกรณีที่เป็นหวัดบ่อยๆนะครับหรือแสบแสบคอเจ็บคอ,อเนี่ยผมผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจากการติดเชื้อ นะครับถ้าหากว่าเรากินแคปซูลของเราแล้วบอกว่าโอเคมันมีความเพิ่มขึ้นอย่างที่เราเห็นในกราฟเนี่ยนะครับ,รบมีเพิ่มขึ้น T s 1อสหนึ่งสิบเจ็ดซึ่งเรารู้ว่าสองตัวนี้มันทําให้เกิดภูมิต้านทานขึ้นมาเ,เราบอกว่าเม็ดเลือดขาว T ีเอสหนึ่งสิบเจ็ดมันไปฆ่าเชือ้อจริงๆมันไม่ใช่เม็ดเลือดขาว T s 1หนึ่งและ T s เอสิบเจ็ดมันทำหน้าที่เป็นเพียงตัวไปกระตุน้นอให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตไปจัดการกับเชือ้อสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะครับ คือเป็นวิธีการธรรมชาติไปใช้กลไกธรรมชาติให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นออทีนี้คือคือจากการที่เราเพิ่มความสามารถในของร่างกายในการปกป้องจากการทำลายของสิ่งแปลกปลอ,อมเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกนะครับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสและ,ะมะเร็งมะเร็งพวกนี้เมื่อเราสามารถป้องกันได้อย่างนี้ไวรัส เป็นสิ่งที่เราเจอเจอมีการเปลี่ยนฤดูมันก็จะเจอไวรัสตัวใหม่ใสหน้ากากมาใหม่จําไม่ได้แล้วไม่หวาันม่เนี้ยมันจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ต้องไปปรับยาเปลี่ยนไปตามจำนวนเชื้อไวรัสที่มันเข้ามาเราก็เพียงแต่สร้างเม็ดเลือดขาว T S หนึ่ง T S สิบเจ็ดให้มันเยอะเพื่อจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวภคาดให้มันทาหน้าที่ตลอดเวลาที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาก็แค่นั้นเอง ก็คือร่างกายเราแข็งแรงที่สุดใช่ครับนะฮะสิ่งที่ทีนี้คุณต้นถ้าบอกแข็งแรงที่สุดแข็งแรงยังไงอ่จริงๆแล้วก็คือภูมิคุ้มกันของเราน่ะดีที่สุดครับสมดุลที่สุดนะครับนะครับร่างกายก็จะไม่เจ็บป่วยนั่นเองนะครับขอบคุณมากเลยครับคุณหมอครับ